สวัสดีครับวันนี้ เอ็น อาร์ Nissan นะครับจะพาทุกท่านมาดู Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ สีแดงนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ แถมชุดแต่ง Extremer นะครับ Extremer Package แบบนี้นะครับ ก็ <clears throat> ในสี สาม สีด้วยกันนะครับ คือสีขาว สีดำและสีแดงนะครับ ใครออกรถ Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ช่วงนี้นะครับ สาม สีนี้เราจะมีชุดแต่งแบบนี้ให้นะครับ ก็จะมีการ์ดกันชนหน้านะครับผมก็เป็นสไตล์ที่ดุดันบึกบึนนะครับ สวยงาม แล้วก็มีการตกแต่งนะครับ ตัวหนังสือ Navara สีแดงนะครับ บนกระจังหน้าลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นชุดที่ตกแต่งให้ฟรีเลยนะครับ มูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ ผมก็ใครที่ออกสีนี้ก็จะได้รับฟรีๆไปเลยนะครับผมนี่ก็เป็นภาพรอบคันเนาะสีของสีแดงนะครับ ก็เป็นสีที่อาจจะไม่ใช่สีโปรโมทนะครับ แต่ก็เป็นสีที่สวยมากสีหนึ่งเลยนะครับผม ก็สวยตามแบบฉบับของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผมก็เป็นรุ่นที่ ถือว่านะครับเป็นราคานี่อยู่ในระดับตัวท็อปนะครับของ Nissan Navara ทั้งหมดนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Extremer แบบนี้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับช่วงนี้ออก Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ สีขาวดำแดงจะได้รับชุดแต่งนะครับผมก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครอยากจะได้ก็ต้องรีบสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ